สวัสดีครับ วันนี้ก๊อฟโซล่าเซลล์มาติดตั้ง Inverter on grid ขนาด 8 กิโลวัตต์ครับ ตัวนี้เป็น 3 เฟสนะครับ เฟสละ 1 ตัวครับ ตัวนี้ใช้ Inverter ขนาด 3 กิโลวัตต์จำนวน 3 ตัวนะครับ ตัวละเฟสครับ ตัวนี้ใช้ Inverter 3K แผงเราใช้ของ BQ Solar 420 วัตต์ เป็นจำนวน 18 แผงนะครับ ชุดนี้ วันนี้ลูกค้าเขาต้องการลดค่าไฟเป็นที่โรงงานเขานะครับ อันนี้ติดชุดเล็กไปก่อนครับ ขนาด 8 กิโลวัตต์ ไม่เยอะครับชุดนี้ แต่ Inverter เราใช้ 3K 3 ตัวครับ ตอนนี้เกาะเฟสละตัว พร้อมตู้ combiner box แล้วก็มีตู้ AC DC เดินระบบกาวอะไรเรียบร้อยครับ เดินท่อกันน้ำลงมาจากหลังคาโรงงาน อันนี้เป็นท้องนาครับ อันนี้อยู่กลางนาเลยโรงงาน อันนี้เป็นชุดที่ลูกค้าซื้อไปให้ทางเราไปติดตั้งให้ไปทดลองดูก่อน อนาคตลูกค้าก็อาจจะเพิ่มแผงอีกครับ อันนี้เป็นมุมสูงของโรงงาน สนใจติดต่อได้นะครับ 065-898-7859 ช่างก๊อฟครับ ชุดนี้ใช้เวลาติดตั้งเป็นเวลา 2 วันนะครับ ชุดนี้ติดตั้งกันไม่นานครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ราคาอยู่ที่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าจะต้องการประมาณไหน มีงบเท่าไหร่ ต้องการประหยัดไฟเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ทางเราสามารถทำการคำนวณให้ได้ สำรวจหน้างานฟรีนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้